กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ยุทธบารมีนะครับพี่ๆ <coughs> มารับใช้พี่ๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมยุทธบารมีนะครับ มีวัตถุมงคลนะครับ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนะ วันนี้มีมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ หลายรายการเลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนะขออนุญาตนะครับ ช่องทางการติดต่อก่อนเลยนะครับ นี่ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง สอง นะครับนะ กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบหก นะครับนะ เป็นวันดีนะครับ ใครเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอขอให้ ถูกหวยรวยเบอร์นะพี่ๆนะ จะได้มาเช่าวัตถุมงคลกับช่องของยุทธบารมีนะครับพี่ๆนะ อ่ะ นะครับ เริ่มเริ่มเลยนะครับพี่ๆวันนี้ <coughs> ก็มีวัตถุมงคลนะครับ มีพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีเมตตาปิดหลังไมค์ไปก็หลายรายการนะครับพี่ๆนะอ่ะผมเริ่มรายการแรกครับพี่ๆนะครับ นี่เป็นนะครับพี่ๆนะ แผ่นยันครับ เหนือดวงนะครับ หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทครับ ปกติมี ได้มาสองอันนะ มีพี่ๆเมตตาปิดไปอันหนึ่งนะครับนะพี่ๆนะ เดี๋ยวให้ชมนะครับ เป็น นี่ครับ แผ่นยันเหนือดวงครับ ทอง ยี่สิบสี่ เค นะครับ นี่อันนี้ยันเหนือดวง อันนี้ไว้ติดเคสโทรศัพท์นะครับ พี่ๆติดเอาไว้วางไว้ด้านหลังเคสโทรศัพท์ได้ครับนะ ทอง ยี่สิบสี่ เค ครับพี่ๆนะ อันนี้ปลุกเสกนะครับ พิธีเหนือดวงครับพี่ๆนะ เหนือดวงสองนะครับ นี่ หลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตและเขียนยันนะครับ นะมะมะนะนะอะอะนะนะอุอุนะครับพี่นะ <coughs> ผมก็ใช้อยู่นะพี่ๆกับขออภัยด้วยนะครับพอดีเป็นหวัด ยันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวครับ หรือยันเหนือดวงครับนะ มาพร้อมซองเดิมนะพี่ๆ เปิดบูชาวันนี้เอาราคาพิเศษผมเอา สี่ร้อย รวมส่งนะครับพี่ๆนะ ผม เอ่อผมได้มาสองอันแล้วครับพี่ๆนะ พอดีมีพี่ๆเมตตาใจดีปิดไปแล้วหนึ่งอันนะฮะ นะ ตอนนี้เหลืออันเดียวครับพี่ๆ พี่ๆท่านใดสนใจก็ ติดต่อมานะครับนะ อ่ะ รายการต่อไปครับพี่ๆนะครับ รายการต่อไปนะครับ อ่าเป็น อันนี้ก็ มีพี่ๆถามไถ่เข้ามานะครับนะ ว่าหมดหรือยังวันนี้มาแล้วนะ ผมจำไม่ได้ว่าใครถามนะครับนะ อันนี้ก็ถ้ารับชมคลิปก็ วันนี้ผมได้มาสองลูกครับพี่ๆ เป็นลูกอมนะครับนะ พร้อมเลี่ยมเดิม จากวัดเลยนะครับนะ ลูกอมพลิกดวงครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับพี่ๆนะ ลูกอมพลิกดวงพร้อมเลี่ยมครับพี่นะ อ่าเป็นตัวพิเศษนะครับ ทาทองนะครับเนี่ยองค์นี้เลขสามเจ็ดหกครับนะ นะครับ รุ่นนี้ครับปลุกเสกปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับพี่ๆนะ หลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับส่วนผสมวัตถุมงคลที่จะทำลูกอมก็จะเป็น ผงจินดามณีครับพี่นะจินดามณีผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับหลักๆเลยนะครับ นะแล้วก็มีผงของแม่ชีบุญเรือนด้วยนะครับพี่ๆนะ พร้อมเลี่ยมเดิมครับทาทองกรรมการนะครับพี่ๆได้มาสองนะครับวันนี้ วันนี้เอาพาราพิเศษไปแล้วกันนะครับพี่ๆเอาสี่ร้อยเหมือนกันครับเลี่ยมก็ สองร้อยแล้วมั้งพี่นะองค์นี้เลขสองห้าเจ็ดนะครับ ลูกอมพลิกดวงพลิกชีวิตนะครับนะได้อักขระยันเหนือดวงที่หลวงปู่เมตตาเขียนให้ด้วยนะครับนะ ส่วนผสมนี่น่าเก็บน่าบูชาครับพี่ๆนะครับนะมีอยู่สองลูกครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ นะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆรายการต่อไปนะครับ นะอันนี้นานๆได้มาทีมากนะครับนานๆได้มาครับพี่ๆนี่ เป็นตะกรุดครับพี่ๆ ตะกรุดเนื้อเงินครับนะรุ่นแรกฉลองอายุนะครับ มหามงคลเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับออกที่สวนสงฆ์ยุคต้นเลยครับพี่ๆนะ จะมีทั้งจีวรปั๊มตาวัดแล้วก็มีสายสิญจน์ในพิธีครับรุ่นนี้นะครับหลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกครับต่อโค้ดลันเลขนะครับพี่ๆนี่อันนี้มีจีวรนะครับ นี่ครับ นี่พร้อมสายสิญจน์นะ จีวรที่หลวงปู่นะครับใช้นะครับนี่ เป็นตะกรุดเนื้อเงินนะครับ นี่ครับดวงมหายันโภคทรัพย์นะครับเมตตา ค้าขายโชคลาภนะครับแล้วก็ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับพี่ๆนะ หายากครับหายากอันนี้ต่อโค้ดลันเลขนะครับองค์นี้เลข ผมดูให้นะครับหนึ่งสามสองสี่ครับพี่ๆนะประกันแท้ทุกรายการนะครับนะหนึ่งสามสองสี่ครับ อ่าส่วนดอกนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ อืมต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดหมดนะครับต่อโค้ดละเลข นี่ต่อโค้ดสอสลานะครับยันโภคทรัพย์ครับพี่ๆนะ อ่าเดี๋ยวผมดูเลขให้แป๊บหนึ่งนะครับพี่นี่อันนี้เลขน่าจะเป็นเลขสามหลักนะครับพี่ๆนี่ โอ้โหหกหกแปดครับพี่ๆนะสวยงามครับพี่ๆเอาไปเลี่ยมห้อยคอครับพี่เนื้อเงินครับพี่ๆนะ วันนี้พาราแบ่งปันเลยพี่นะผมแบ่งจริงๆนะครับวันนี้เอา <coughs> แปดร้อยพอครับพี่ราคานี้เนาะ แปดร้อยบาทเนื้อเงินนะครับนะพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับรวมส่งให้นะครับนะ รายการต่อไปครับพี่ๆได้มาสองนะครับ อ่านะครับเป็นปิดตาพังพระการนะครับ รุ่นยอดรวยๆนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนะเป็นเนื้อทองแดงนะครับได้เนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อลงยาแดงมานะครับพี่ๆนะพังพระการรุ่นนี้นะครับหลวงปู่บอกว่านะครับ ดีนอกดีในนะครับนะ ดีนอกดีใดดีในนะครับนะมีกูไว้มึงไม่จนประมาณนี้ครับหลวงปู่บอกว่า ต่อไปจะหายากนะครับอันนี้ผมได้เนื้อทองแดงมานะครับเนื้อทองแดงนะครับนะ หลวงปู่เป็นผู้ออกแบบเองนะครับเป็นรุ่นแรกที่ออกสวนธรรมปิติด้วยนะครับพี่ๆนะ รุ่นแรกที่ออกวัดสวนธรรมปิติของหลวงปู่มหาศิลาครับนะ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับเปลี่ยนชื่อเป็นวัดสวนธรรมปิติแล้วก็จดเป็นวัดถูกต้อง นะครับขึ้นทะเบียนเป็นวัด นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับนะพี่ๆนะ นะครับเนื้อทองแดงครับเนื้อทองแดงจัดสร้างทั้งหมด สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับหายากแล้วนะครับ เดี๋ยวจะหายากนะครับตอกศิลาตรงนี้นะครับพี่ๆนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับองค์นี้เลข นี่ครับเลขอยู่ตรงนี้นะ อ่านี่ครับสามหนึ่งแปดแปดนะครับพี่ๆนะ ใครชอบเลขอันนี้ผมแบ่งพาราเบาเลยทองแดงนะครับ นะ ด้านหน้าเป็นพ่อ นะครับ องค์พ่อพังพระการนะครับนะ นี่ครับพี่สวยนะครับสวยผมบอกว่าสวยมากครับอ่ะ นี่ผมเอาพารานี้ทองแดงผมแบ่งสี่ร้อยแล้วกันพี่ๆนะผมมีองค์เดียวทองแดงนะครับ สี่ร้อยบาท <coughs> นะครับส่วนลงยาครับพี่ๆนะใครได้ไปแรงกว่านี้ขออภัยด้วยนะครับนะ ลงยาสวยงามมากครับพี่ๆนะฝาบาทลงยาจะสร้างทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับนะนี่ด้านหลังเป็นพระราหูนะครับแล้วก็เป็น ยันดวงตรงนี้นะครับนี่คุ้มดวงองค์นี้สวยมากครับพี่ๆ ตอกศิลาทุกองค์ครับหนึ่งหกสามศูนย์ครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลงยาแดงนะครับ นี่ครับฝาบาทสร้างพันกว่าเหรียญครับพี่ๆนะรุ่นยอดรวยๆนะครับชื่อรุ่นหลวงปู่ตั้งเองนะครับนะ นี่ครับสวยงามนะครับพี่ๆเอาพาราแปดร้อยครับ นะครับ นะลงยาแปดร้อยครับใครเร็วใครได้นะครับพี่ๆนะครับรายการต่อไปครับเป็น นี่นะครับ เหรียญครับพระหูรมานโชคเหนือเมฆครับหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทนะครับ แจกทหารไทยชายแดนนะครับพี่ๆนะเป็นตัวแจกนะครับนี่ นี่ครับด้าน หน้าเป็นองค์พระหูรมานนะครับพ่อใหญ่คงนะครับนะ อันนี้เป็นเนื้อลมดำนะครับ นี่ครับหลวงปู่ปลุกเสกนะครับนี่ครับด้านหลัง นี่ครับเป็นยันแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะ นี่ครับต่อโค้ดรันเลขครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่งครับพี่ๆนะ อันนี้น่าจะเป็น ในโค้ดแจกนะ จอทอครับแจกทานก็คือแจกทหารชายแดนนะครับแจกทหารพรานนะครับรุ่นนี้ครับ ด้านหน้าเป็นพระหุรมานครับพี่ๆนะพี่ๆรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า ช่วงพีคๆนี่หลายบาทนะ นี้แม่ทัพภาคสองตั้งแต่ท่านเป็นแม่ทัพอยู่นะครับนะปลุกเสกโดยแม่ทัพภาคสองนะครับเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ศิลานะครับ ท่านขอบารมีหลวงปู่ปลุกเสกเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ เป็นวัตถุมงคลไปให้ทหารพี่ๆทหารของเรานะครับนะ องค์นี้ผมแบ่งปันครับพี่ผมมีองค์เดียวเหลือองค์เดียวละผมเอา เท่าไหร่ดีครับเอาเจ็ดร้อยแล้วกันพี่ๆนะเจ็ดร้อยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับมันมีต่อโค้ดรันเลขอยู่นะครับนะเมื่อกี้ผมส่องให้ดูแล้วนะ นะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆนี่ครับ อันนี้เป็นพระพรหมสี่หน้าครับรุ่นยอดเมตตานะครับหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทนะครับพี่ๆนะสวยงามครับรูปรูปลักษณ์นะครับได้มาสององค์นะครับเป็นเหรียญพระพรหม ยอดเมตตานะครับด้านหลังหลวงปู่เมตตาเขียนอักขระยันต์นะครับณเมตตานี่ครับ ด้านหน้าตัวนี้เป็นตัวลงยาแดงครับพี่ๆส่องน่าจะไม่ค่อยเห็นนะครับพี่แสงไม่ เดี๋ยวผมซูมให้นะครับ อ่ะนี่ดีกว่านะชัดๆเลยนะครับนี่ ด้านหน้าเป็นพระพรหมสี่หน้านะครับด้านหลังเป็นยันที่หลวงปู่เมตตาเขียนนะครับรุ่นยอดเมตตาครับเนื้อฝาบาทลงยาแดงครับ องค์นี้น่าจะเลขเก้าห้าหกครับพี่ๆนะเก้าห้าหกครับนะฝาบาทลงยาแดงครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ตัวลงยานี้ผมเอาราคาละแปดร้อยนะครับพี่ๆแบ่งปันนะครับ มีสององค์นะครับส่วนองค์นี้นะครับ พระพรหมนะครับนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับขอได้ไหว้รับนะอยากได้อะไรก็ขอพระพรหมนะครับ องค์นี้เลขหนึ่ง นี่ครับหนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่งครับพี่ๆมองไม่ชัดเนาะ มันซูมเกินไปนะครับ อ๋อสองสี่หนึ่งศูนย์ครับพี่ๆจะมีตอกตรงนี้ทุกองค์นะครับนี่สอรอตรงนี้นะครับพี่ๆ อักขระยันนะครับความคมชัดของเหรียญนะครับนะ อ่ะนะครับหลวงปู่เมตตาทาเขียนยันนะครับ เอาพาราเท่ากันนะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับพี่ๆนะ รายการต่อไปครับเป็นพระผงครับหนุมาน นี่ครับ นี่ครับหนุมานแสนล้านครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนี่อันนี้เป็นเนื้อดำนะครับด้านหลัง เป็นพระหุรมานะครับฝัง ติดจีวรนะครับติดพลอยผงพุทธคุณเสกนะครับนะมีลันเลขนะครับณชาลิติด้านหลังอ่าด้านใต้นะครับนี่ขุนแผนแสนล้านครับสอรอเป็นเลข ลันนะครับ อันนี้เป็นเลขเจ็ดเก้าหนึ่งครับพี่พี่เจ็ดเก้าหนึ่งครับนะ มวลสารมีมวลสารจินดามณีครับนะ ที่ฝังอยู่นะครับด้านหลังเป็นพระหูละมานนะครับพี่ๆเอาวันนี้เอาแบ่งเลยสามร้อยบาทพอพี่ๆนะ นะพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ แบ่งไปใช้พุทธคุณนะครับพี่ๆนะ รายการต่อไปครับพี่ๆอันนี้ก็นานๆได้มาทีนะครับเป็นเหรียญพระราหูคุ้มดวงนะครับรุ่นเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลาสิริยันโทออกที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ วัดพระธาตุหมื่นหินยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะอันนี้ออกตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย หกสิบแปดอ่า อ่าใช่ครับออกออกออกปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดต้นต้นปีนะครับพี่ๆนะ อ่ะด้านหน้านะครับเป็นองค์พระราหูครับพี่ๆลงยาแดงนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะนี่ด้านหลังเป็นยันเหนือดวงต่อโค้ดรันเลข ชัดเจนนะครับ ต่อโค้ดรันเลขชัดเจนนะครับนี่ โอ้โหต่อองค์หลวงปู่ไว้ด้วยนะครับนี่นะหลวงปู่ศิลา นี่นะครับออกตรงโดยวัดนะครับกล่องเดิม นี่ครับ อันนี้เลขโอ้โหเลขสองหลักด้วยห้าหนึ่งครับพี่ๆนะ เป็นยันเหนือดวงครับพี่ๆเหนือดวงคุ้มดวงอ่ะด้านหน้าพระราหูนะครับแก้ปีชงโชคไม่ดีนะครับสีมงคลนะครับมีสีม่วงสีแดง นะครับแล้วก็มีองค์พระราหูนะเพ้นสีนะครับนะแล้วก็ด้านหลังเป็นยันของหลวงปู่นะครับเป็นยันเหนือดวง นะครับพี่ๆนะ ตอกหลวงปู่สองฝั่งเลยครับเป็นตัวพิเศษนะปกติจะตอกฝั่งเดียวนะ อ่ะนะครับพี่ๆเนื้อฝาบาทนะครับลงยาพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ เป็นพระราหูเหรียญพระราหูรุ่นแรกของหลวงปู่ที่ออกวัดพระธาตุนะครับ เอาพาราแปดร้อยครับพี่ๆนะลงยาแปดร้อยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ พี่ๆท่านใด ไหวหรือไม่ไหวราคานะคุยกับผมหลังไมค์ได้นะครับพี่มันผมง่ายๆนะครับพี่ๆเช่าหากับผมรู้ดีนะครับนะไหวเท่าไหร่คุณยุทธนะผม แบ่งได้ผมแบ่งหมดนะครับแบ่งไปใช้พุทธคุณนะครับต่อไปครับพี่ๆนะเป็นหลวงปู่ทวดครับนะอันนี้ต้องบอกว่า อันนี้เป็นรุ่นที่ นะครับ นะครับเป็นออกเป็นรุ่นที่ออกก่อน นะครับเป็นรุ่นที่ออกก่อนพระผงหลวงปู่ทวดหลังเม็ดพระธาตุนะครับพี่ๆนะเพราะรุ่นนี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดสามพิมพ์ครับพี่ๆหลวงปู่ทวดสามพิมพ์นะครับนะ สามพิมพ์มีพิมพ์หัวโต มีพิมพ์ใต้ร่มเย็นและก็มีพิมพ์เสเลื่อนผ่าปากนะครับนะ เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับแต่มีผู้ใหญ่ ใจดีเมตตาปิดพิมพ์ผ่าปากไปแล้วนะครับพี่ๆตอนนี้ผมเหลือแค่ สองพิมพ์เป็นพิมพ์หัวโตกับพิมพ์ใต้ร่มเย็นนะครับนะ อันนี้นะครับ นี่ครับ เหนือดวงนะครับเออหลวงปู่ทวดรุ่นรุ่นเหนือดวงนะครับนะ นี่ครับกล่องชัดเจนครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทปลุกเสกด้านหลังเป็นยันเหนือดวงของหลวงปู่ครับนะสืบไม่ยากครับนะรุ่นนี้นี่สวยงามครับ รุ่นนี้จะสร้างทั้งหมดสามเนื้อครับเนื้อปากก้าเป็นเนื้อบนสุดแล้วก็เป็นเนื้อฝาบาทแล้วก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนะนี่และหน้าเป็นพิมพ์หัวโตนะครับหลวงปู่ทวดพระนิรันตรายนะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับใครมีหลวงปู่ทวดห้อยไม่ตายโหงนะครับนะ นะครับนี่เป็นพิมพ์หัวโตครับด้านหลังจะเป็นยันคุ้มดวงเหนือดวงของหลวงปู่มหาศิลาแล้วก็เป็นคาถา ของหลวงปู่ทวดครับนะโมโพธิสัตโตอคันติ มายะอิติภควานะครับตอกโค้ดตอกสอสระตอกศิลาตรงนี้เลยชัดเจน แล้วก็ตอกโค้ดตรงนี้ครับเลขสองสี่สามครับองค์นี้นะครับนะ ใครมีไว้นะครับนะผมบอกเลยนะครับพี่ๆรู้กันอยู่แล้วนะครับเล่นพระหลวงปู่ทวด พุทธคุณด้านใดนะครับนะ พิมพ์ใต้ร่มเย็น มีสององค์นะครับนี่ อันนี้คือพิมพ์ใต้ร่มเย็นนะครับด้านหลังเป็นยันเหนือดวงนะครับ อ่านี่ครับหลวงปู่ศิลาปลุกเสก นะครับตอกศิลา อันนี้ใต้ร่มเย็นองค์นี้เลขสาม สี่หนึ่งนะครับพี่ๆอ่าสามสี่หนึ่งเนื้ออัปปาก้านะครับเดี๋ยวผมบอกราคานะครับเนื้ออัปปาก้าเนื้อบนสุดนะครับนะเนื้อบนสุดเลย นะครับอันนี้ก็พิมพ์ใต้ร่มเย็นครับพี่ๆนะ ใครชอบเลขไหน นะครับ สองหนึ่งสามครับองค์นี้ตอกศิลา สองที่เลยครับพี่ๆนะอ่านี่นี่หลวงปู่มหาศิลาตรงนี้นะครับนี่ ศิลาตรงนี้นะครับแล้วก็ตอก ศิลาตรงนี้อีก อ่ะพี่ๆนะ นานๆได้มาทีนะครับผมแจ้งนี้เลยนานๆผมได้มาทีจริงๆรุ่นนี้นะครับพี่ๆน่าจะไม่เคยเห็นหรอกนะครับ อ่ะ นี่ครับ นะมีเก็บไว้นะครับพี่ๆนะไม่ตายโหงแน่นอนหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วันนี้เอาพาราเดียวครับพี่ๆผมขอพาราเดียวแบ่งปันไปที่ องค์ละเนื้อปากก้านะครับเนื้อบนสุดผมแบ่งนะครับองค์ละเจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับพี่ๆท่านใดสนใจพิมพ์ไหนเลขไหนก็ติดต่อผมมานะครับพี่ๆนะ อ่าต้องแจ้งงี้นะพี่ผมขออนุญาตจะส่งเป็นวันจันทร์นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะถ้าปิดพระกับผมวันนี้นะครับ ขออนุญาตจะส่งเป็นไปรษณีย์ไทยพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับพี่ๆนะแจ้งพี่ๆไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆนี่ครับ อันนี้ก็นานๆได้มาทีนะครับพี่ๆนะเป็นเหรียญครับพี่ๆเหรียญรอยมือรอยเท้าของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับพี่ๆนะ เหรียญรอยมือรอยเท้าครับนะเขาเรียกว่าเหรียญรอยมือรอยเท้านะครับเดี๋ยวผมให้ดูครับเหรียญรุ่นนี้หลวงปู่เมตตาออกแบบเขียนยันทุกอย่างครับและหลวงปู่เมตตาประทับรอยมือรอยเท้าแกะบล็อก นะแล้วก็ ทำเป็นเหรียญรุ่นนี้เพื่อให้ลูกศิษย์ได้เช่าบูชาครับนะเป็นสิริมงคลครับรอยมือรอยเท้าของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับนะเนื้อทองแดงลมลุงครับรุ่นนี้นะครับพิธีพุทธาภิเษก รุ่นนี้ครับเป็น พุทธาภิเษกโคตรเหนือดวงครับสุดยอดพิธีใหญ่ในประวัติศาสตร์นะครับ ด้านหน้านะครับจะประทับรอยมือรอยเท้าของหลวงปู่ สัญลักษณ์มหามงคลแคล้วคลาดคุ้มครองนะครับนี่รอยมือรอยเท้าของหลวงปู่ท่านนะครับนะ และเสริมความเจริญด้านหลังนะครับ บรรจุพระคาถาทั้งหมด สี่พระคาถาครับพี่ๆนะนี่ด้านหลังนะต่อโค้ดรันเลขชัดเจนนะ บรรจุพระคาถาทั้งหมดสี่พระคาถานะครับ มีคาถาอะไรบ้างครับพี่ๆนี่ คาถาไตรสรณคมครับพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิและก็มีพระคาถาพุทธเจ้าห้าพระองค์นี่ครับ นะ นะครับ แล้วก็มีหัวใจ พระพุทธเจ้าสิบชาตินี่ครับหลวงปู่เมตตาเขียนให้ทั้งหมด และยันที่สี่ยันเสริมพลังเมตตามหานิยมนะครับ นะครับพี่ๆนะ นี่แล้วก็มีพระปิดตา มหาอุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดู นี่ครับ นี่ครับ สุดยอดยันทั้งสี่อยู่ด้านหลังเหรียญนี้ครับพี่ๆต่อโค้ดรันเลขชัดเจนนะครับรุ่นนี้นะครับพี่ๆนะต่อโค้ดรันเลขชัดเจนนะ นี่ครับพี่ๆนะครับ นะครับบอกว่าสวยงามครับพี่ๆอ๋อองค์นี้เลขเดี๋ยวผมดูให้นะ แปดศูนย์สองแปดครับพี่ๆนะ เหรียญรอยมือรอยเท้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มหาศิลาใครมีไว้เป็นมงคลแน่นอนนะพี่ๆนะ นะครับนะมี รอยมือรอยเท้าครูบาอาจารย์เป็นมงคลแน่นอนครับนี่ องค์นี้เลขแปดศูนย์ เก้าสี่ป่ะพี่ๆอ่าแปดศูนย์เก้าสี่ครับพี่ๆนะมีเลขมงคลด้วยอ่ะ องค์นี้ลมลุงจะสวยกว่าเขาหน่อย เปิดพาราเดียวพี่ๆผมเอาพาราเดียววันนี้ เอาองค์ละ หายากนะครับพี่ๆนะ ไม่ได้พบเจอง่ายๆครับนานๆมาทีครับ องค์ละ หกร้อยบาทนะพี่ๆพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาแล้วกันนะครับ อ่ะรายการต่อไปครับพี่ๆรายการต่อไปนะ อันนี้เป็นเหรียญสิบสองนักษัตริย์ครับหลวงปู่มหาศิลาเมตตาฐานจิตปลุกเสกครับน่าอันนี้เป็น ได้มาเหรียญเดียวครับพี่ <laughs> ต้องขออภัยใครปีขานครับ ใครปีปีขานเก็บไว้บูชาเสริมดวงเสริมบารมีของตัวเองนะครับพี่ๆนะนี่ปีเสือนะครับปีขาน ด้านหลังเป็น นี่ครับเหนือดวงอ่าเป็นใช่ครับพี่ เป็นพระราหูนะครับนี่คุ้มดวงนะครับยันรอบนะครับ นะ ปีขานครับพี่ๆเลข หกแปดสี่ครับนี่ตอกสอสลาตรงนี้นี่ครับ สวยงามครับพี่ๆนะใครมีไปเสริมปีเกิดตัวเองนะครับเอาห้าร้อยครับพี่ๆปีขานครับ <coughs> รายการต่อไปครับเป็นพระปิดตาแช่น้ำมนต์นะครับมหาอุดหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับองค์นี้เป็นแช่น้ำมนต์นะครับอันนี้มีลงในวัตถุวัตถุมงคลของหลวงปู่แล้วนะครับนะ นี่พระปิดตายอดมหาอุดนะครับเหลือองค์เดียวครับพี่ๆองค์นี้เลข หนึ่งสามสองหนึ่งศูนย์ครับตอกสอรอตรงนี้ นะครับ ด้านหลังเป็นมหายันนะครับ ของหลวงปู่ลงไว้นะครับเป็นยันยอดมหาอุดพี่ๆมีองค์เดียวครับแช่น้ำมนต์ปลุกเสก นะพิธีเดียวกับอ่าองค์นี้ครับนะอ่ะไปกับเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนะไปเปิดพร้อมกันเลยอ่ะพี่ๆวันนี้ราคาเดียว นะนี่ครับอันนี้เป็น ทองแดงครับปลุกเสกพิธีเดียวกันนะครับอันนั้นเมื่อกี้เนื้อผงนะครับ อาพาราเดียวพี่ๆห้าร้อยบาททั้งคู่เลยนะครับต่อโค้ดต่อสลาชัดเจนนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับนะ องค์ละห้าร้อยครับ รายการต่อไปครับพี่ๆรายการต่อไป นะเป็นพระอุปคุตโบราณครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับเนื้อสำริดนะครับนะ จัดสร้างโดยอาจารย์ลิงนะครับนะเป็นลูกศิษย์สายตรงของหลวงปู่เองนะครับปลุกเสกพิธีเหนือดวงครับ โคตรเหนือดวงสองนะครับต่อโค้ดลันเลขครับเนื้อสำริดอุปคุตโบราณนะครับองค์นี้เลข หนึ่งสี่สองเก้านะครับนี่ครับเนื้อสำริดนะครับพี่ๆหายากยิ่งครับไม่ค่อยมีใครเอามาครับ นี่ครับ องค์อุปคุตครับนะเด่นนะครับ เมตตาโภคทรัพย์โอ้โหอุดมสมบูรณ์ครับพระอุปคุตเนื้อสำริดครับพี่ๆวันนี้พาราเดียวครับผมเอาเจ็ดร้อยพอครับประกันแท้นะครับประกันแท้ หายากครับเนื้อสำริดราคานี้นะครับ รายการต่อไปครับเป็นพญาเต่าเรือนรุ่นรวยสุขใจครับรุ่นแรกหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ อ่ะ ปีหกสามครับรุ่นนี้ นับออกที่สวนสงฆ์พระ พระออกที่สวนสงฆ์นะครับสวนสงฆ์ซึ่งเป็นวัดเดิมของหลวงปู่นะครับรุ่นนี้หายากครับ ป <coughs> ลูกเสกสิบสามวาระ ปลูกเสก เก้าวาระครับสิบสามเกจิปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ <coughs> ปลูกเสกเป็น วัตถุมงคลที่ปลูกเสกวาระเยอะมากครับ เก้าวาระสิบสามเกจิปีหกสามครับนะนี่นะครับพี่ ด้านหน้าเป็นพระสังกระจายนะครับนี่ทรงเดียวกันกับ นะครับหลวงปู่หลิวเลยนี่ต่อโค้ดตรงนี้ครับพี่พี่นี่ปู่ศิลา นี่นะครับอ่าตอกโค้ดตรงนี้ครับ นานๆได้มาทีนะพี่นะ นี่ปู่ศิลานะครับ นี่ครับรุ่น นี่ครับอันนี้เลขครับพี่ๆ เลขอะไรครับหนึ่งสามศูนย์เจ็ดครับพี่ๆนะ นี่ครับสวยงามครับพี่ๆนะ นี่ครับพุทธคุณของพญาเต่าเรือนนะครับนี่ครับมีองค์เดียวครับพี่ๆนะ เด่นเมตตาค้าขายอุดมสมบูรณ์แน่นอนอยู่แล้วนะครับนะมีองค์เดียว แปดร้อยบาทนะครับราคานี้เลยนะครับพี่ๆ <coughs> ต่อรองได้นิดหน่อยแบ่งปันกันไปนะครับพี่ๆรายการต่อไปครับพี่ๆนะ องค์นี้นะครับหายากยิ่งนะครับผมบอกก่อนนะครับเป็นรุ่นที่หลวงปู่มหาศิลายุคต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นรุ่นที่ ออกปลุกเสกเป็นรุ่นเดียวที่ปลุกเสกในพระธาตุพนมเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับนะเป็นเหรียญนะครับพระธาตุพนมนะครับ อ่าหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับหลวงปู่มหาศิลาเป็นองค์อุปถัมภ์พระธาตุพนมนะครับนะครับต้องบอกงี้ด้านหน้าเป็นพญาศรีสัตตนาคราชครับ <coughs> ตรงกลางเป็นพระธาตุพนมนะครับด้านหลังก็เป็นองค์พระธาตุนะครับนี่เป็นรัศมีนะครับพี่หลวงปู่มหาศิลาปลุกเสกครับปียุคต้นเลยปีหกสามนะครับเหรียญนี้ น่าจะเป็นพิธีถ้าผมจำไม่ผิด สร้างสะพานเจ้าเฮือนสามถ้าถ้าจำไม่ผิดนะพี่ๆนะ นี่ครับนะอันนี้แท้แน่นอนครับประกันให้เลยนะครับนี่มีมีเหรียญเดียวครับพี่ๆ อ่ะนี่ครับ รุ่นนี้ครับหลวงปู่บอกว่าใครมีเก็บไว้นะครับเสริมบารมีเสริมดวงเสริมโชคเสริมลาภนะครับพญาศรีสัตตนาคราชนะครับ เป็นพญานาค เป็นหัวหน้าพญานาคทั้งปวงอ่ะใหญ่ที่สุดในบรรดาพญานาคทั้งหมดครับนะพญาศรีสัตตนาคราชเก้าเศียร แล้วก็เป็นองค์พระธาตุพนมตรงนี้นะครับพี่ๆนะอ่ะวันนี้ผมเปิดแบ่งปันเลย ผมเอาเนี่ยประกันแท้เอาเจ็ดร้อยพอพี่ๆนะพระเคยขึ้นไปพันกว่านะผมมีองค์เดียวครับเอาเจ็ดร้อยพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาครับ และการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆเป็นเหรียญพระพรหม รุ่นยอดรวยๆนะครับเพิ่งได้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆ นี่ครับยอดพระพรหม รุ่นยอดรวยๆนะครับเพ้นสีองค์พระพรหมครับนี่ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงครับ เพ้นสีองค์พระพรหมทองแดงขอบขาวเพ้นสีองค์พระพรหมนะครับนะ ต่อโค้ด หนึ่งสามเก้าครับองค์นี้ อันนี้เป็นเนื้อฝาบาทนะครับเพ้นสีองค์พระพรหมพร้อมเลี่ยมครับ น่าลันเลข หนึ่งห้าครับองค์นี้อ่าดูแต่เลขนะประกันแท้อยู่แล้วพี่เป็นเนื้ออันนี้องค์นี้เป็นเนื้อชนวนนะครับ เนื้อชนวนเพ้นสีองค์พระพรหมครับ ลันเลขสองสี่ห้าครับมา รุ่นรวยรวยรวยครับพี่ๆนะพรหมประทานพรอ่ะ ใครชอบ วันนี้ราคาพิเศษครับพี่ขอให้ถูกหวยกันทุกคนนะ ผมเอาองค์ละสามร้อยบาท วันนี้นะครับมีสามองค์แค่นี้แหละพี่ นะพร้อมเลี่ยมเดิมขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆนะหลวงปู่มหาศิลาเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกอยู่แล้วนะครับ ค่าเลี่ยมก็สองร้อยแล้วพี่ๆนะอย่าคิดอะไรมากนะครับนะ แบ่งปันกันไปครับสามร้อยบาทรวมส่งให้นะครับพี่ๆพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาแล้วกันนะครับจะส่งพรุ่งนี้ไปรษณีย์ไทยครับเน้นย้ำอีกหนึ่งทีช่องทางการติดต่อยุทธบารมีพระเครื่องหนึ่งหกแปดเช่นเดิมศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง สองครับวันนี้ผมยุทธบารมีกราบลาพี่ๆไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ